ใครหาแปลงเล็กราคาดีๆนะครับ มาแล้วครับผม แปลงนี้ 1 ไร่ 1 งาน 71 ตารางวานะครับ ขายยกแปลงอยู่ที่ 280,000 บาท ราคานี้ฟรีค่าโอนด้วยนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลบางประมุงอำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ข้างหน้านี่ติดถนนลาดยางเลย นี่นะครับ ข้างหน้าติดถนนลาดยาง ที่ดินเราอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เจ้าของเขาไม่ได้ทำอะไรนะครับ ปล่อยหญ้าขึ้นเต็มเลย แล้วก็มีบ่อนะครับ ในที่ของเราโดนบ่อไปนิดนึง แปลงนี้ยังห่างไฟฟ้าอยู่ 1 กิโลนะครับ แล้วก็ห่างชุมชนอยู่ 1 กิโล ไฟฟ้าประปานี่อนาคตผมก็ว่าน่าจะผ่านนะ ถนนดีถนนลาดยาง แต่ว่าบ้านคนยังไม่มีเขาก็เลยยังไม่มีโครงการเดินไฟฟ้ามาโฉนดครุฑแดงครับ แปลงนี้ ฟรีค่าโอนด้วย เหมาะสำหรับซื้อเก็บไว้นะ แปลงนี้ผมว่านะ ซื้อเก็บไว้ในอนาคตก็น่าจะเจริญแถวเนี้ย มองเห็นวิวเขาหลวงด้วยครับ เขาหลวงอยู่นู่น บ้านหลังสุดท้ายก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ห่างจากที่ของเราอยู่ก็ประมาณ 500 เมตร แปลงนี้ห่างถนนเลี่ยงเมืองนครสวรรค์อยู่ 10 กิโลนะครับ แล้วก็ห่างตัวเมืองนครสวรรค์อยู่ 15 กิโล แปลงข้างๆเขาทำนานะครับ เดี๋ยวจะพามาดูแปลงข้างๆ นี่เลย โอ้โห ทำนาสวยเลย ก็ถ้าซื้อไปก็ให้แปลงข้างๆเนี่ย เช่าทำนาก็ได้นะครับ โอเคเลย นี่ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ติดถนนลาดยางเลยนะครับ ที่ดินต่ำกว่าถนนอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ถ้าจะทำบ้านหรือว่าปลูกเป็นบ้านสวนเงี้ยก็ต้องถมนิดนึง ขอย้ำราคานะครับ แปลงนี้ 1 ไร่ 1 งาน 71 ตารางวา ขายยกแปลงอยู่ที่ 280,000 บาทนะครับ ราคานี้ฟรีค่าโอนด้วยครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ 0958597182 นะครับ แล้วก็ Facebook ดวงดาวตาสัง แล้วก็มี 2 ช่องทางนะครับ YouTube ลิงทองสตูดิโอ แล้วก็ TikTok ลิงทองที่ดินสวยนะครับ สนใจยังไงติดต่อมานะครับผม แปลงเล็กๆ ราคาดีๆ แบบเนี้ยนานๆจะมาทีนะครับ แล้วเป็นโฉนดครุฑแดงด้วย เหมาะซื้อเก็บไว้ครับ ซื้อเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลาน นะครับผม สำหรับแปลงนี้ไปแล้วครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ